สวัสดีค่ะ เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะคะ เป็น co-ซี อี โอ คนใหม่ของ SEWA ค่ะ ที่มาของโปรเจกต์นี้เนี่ยก็คือเป็นคนที่อยากมีครีมของตัวเอง คือใฝ่ฝันมาตั้งนานแล้วนะ รู้สึกว่าแบบมันเข้ากับตัวเองอะเข้ากับไลฟ์สไตล์ คือเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเอง รักสวยรักงาม ก็เลยมาบอกวุ้นว่าเจนนี่เนี่ยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของ SEWA Family ค่ะ
ค่ะวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์นะคะ เป็น ซี อี โอ ของ SEWA ค่ะสำหรับโปรเจกต์ของเจนนี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าเจนนี่กับวุ้นเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาแบบเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วอะแล้วก็ไม่เคยทำโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ด้วยกันเลย แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็คุยกันเรื่องการทำธุรกิจ เพราะว่าวุ้นทำ SEWA มาประมาณ ห้าหก ปีแล้วใช่ไหมก็เลยคุยกับเจนนี่ว่าเฮ้ยเจนนี่วันนี้ถึงเวลาที่แบบเราอยากทำหรือยัง แล้วโปรเจกต์ที่เราต้องทำเนี่ยมันคือยิ่งใหญ่จริง ๆ นะ พร้อมที่จะเดินไปด้วยกันกับ SEWA หรือเปล่า ซึ่งวันที่คุยกันเนี่ยคือเจนนี่เนี่ยไฟแรงมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาทุ่มเทและเขาตั้งใจมาก ก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเป็น SEWA Golden Ginseng Cream ค่ะ
อยากจะทำอะไรที่มีคุณภาพดีที่สุดให้กับทุกๆคน เป็นครีมที่ยิ่งใช้ก็ยิ่งหน้าเด็ก และเป็น inspiration ให้กับคนไทยหลายๆคนด้วยอะค่ะ เพราะว่าเจนน่ะพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการที่เจนนี่จะเลือกครีมหนึ่งอย่างที่เจนนี่จะผลิตขึ้นมาเนี่ย เจนนี่ก็ต้องเลือก ingredients ส่วนประกอบที่สำคัญและดีที่สุดด้วยอะค่ะ
เรารู้จักเขามาตั้งแต่เด็กแล้วเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก แล้วก็เป็นคนที่พิถีพิถันมากๆ เลือกอะไรแต่ละอย่างเนี่ยก็คือละเอียดมากจริงๆ SEWA เนี่ยที่ทำมาตั้งแต่ ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีโสมแบบหลายแบบมากๆเลย ก็คือเริ่มจากโสมแดง โสมขาว โสมดำ และตอนนี้นะคะก็คือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลย ที่เราเปิดตัวโสมทองคำขึ้นมา แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่จากเกาหลีด้วย ซึ่งอยากให้ทุกคนได้ลองมาก เพราะว่ามันได้ผลแบบ Amazing มากจริงๆ
นางเอก ingredients หลักเลยนะคะ ก็คือโสมทองคำค่ะ ซึ่งเราเนี่ยเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่ใช้โสมทองคำและที่สำคัญนะคะ ก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลย ที่ผลิตที่เกาหลี เพราะว่าเจนนี่กับวุ้นเองเนี่ยก็คือไปที่โรงงานดูทุกขั้นตอนของการผลิต เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ใช้ผลิตเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ โสมทองนะคะ เวลาใช้เนี่ยก็จะฉ่ำ glow หน้าใส หน้าเด็ก หน้าเด้งเหมือนมีไฮยาแบบว่าระเรื่อระเรื่อบนแบบหน้าเราอยู่ตลอดเวลาค่ะ ยิ่งใช้เนี่ยเหมือนแบบมีออกซิเจนให้กับผิวตลอดเวลาทำให้ผิวเราเนี่ยใสเปล่งปลั่งและแบบยิ่งใช้เราก็จะยิ่งรู้สึกว่าเหมือนกับแบบผิวเรายิ่งสบาย คือแบบเราจะรู้สึกว่าแบบหน้าเราเด็ก หน้าเราอิ่มฟูอยู่ตลอดเวลาค่ะ เนื้อที่ใช้เนี่ยจะเป็นเนื้อที่ซึมง่ายและที่สำคัญกลิ่นหอมมาก
คือจริงๆเนี่ยสำหรับโสมทองอะที่เราคุยกับนักวิจัยสิ่งที่เราต้องการเลยอะวุ้นต้องการให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนะคะกลับมาเด็กอีกครั้งหนึ่งเหมือนแบบตอนนี้เราขึ้นเลขสี่แล้วใช่ไหมแต่เราอยากให้ผิวหน้าของเราอะเหมือนยี่สิบอีกครั้งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้เป็นคอนเซปต์ของเราที่เราแบบต้องการมากๆแล้วเจนนี่ก็คือตอบโจทย์มากๆเพราะว่าเขาเป็นคนที่หน้าเด็กมากจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าคนนี้คือตัวแทนของเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คุยกันว่าเจนนี่อยากทำยังไงให้เขาเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยคือเจนนี่เนี่ยดูแลทุกขั้นตอนเลย
กว่าครีมนี้จะเกิดขึ้นมานะคะ ต้องบอกว่าใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณ สอง ปี คือของอย่างเงี้ยถ้าเจนใช้แล้วมันยังไม่ฉ่ำพอหรือว่ามันยังไม่ถูกใจเจนนี่เนี่ยเจนนี่ไม่อยากให้คนที่เป็นลูกค้าแล้วเขาเห็นเราแบบว่าหน้าเราแบบดี แล้วถ้าเราใช้ครีมที่แบบมันไม่มีคุณภาพพอเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่านี่คือครีมที่เจนนี่เลือกมาจริงๆหรอ เพราะฉะนั้นเจนนี่ก็รู้สึกว่าเราอยากจะภูมิใจอะในการที่แบบว่าทำอะไรออกมาแล้วมันเป็นคุณภาพที่ดีที่สุดจริงๆ และที่สำคัญนะคะ เราใช้จริงๆ อันนี้สำคัญมากเลยอะคือไม่ใช่ว่าแบบเอ้ย you เป็นพรีเซนเตอร์หรือว่า you แบบเป็นเจ้าของแล้ว you ไม่ได้ใช้ครีมเนี้ยเจนใช้ครีมนี้ทุกการทดลองใช้ตั้งแต่แบบหน้าขึ้นผดหน้าขึ้นสิวเจนก็สู้ตายอะจนแบบว่าเฮ้ยมาจนถึงอันสุดท้ายแล้วแบบอันเนี้ยคือสิ่งที่ดีที่สุดเกือบสุดท้ายเนี่ยจริงๆอะนักวิจัยเขาเกือบถอยแบบไม่อยากจะทำให้เราแล้วนะเพราะคิดว่าเราเรื่องมากแต่เราไม่ได้เรื่องมากเราอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกคนจริงๆเจนบอกว่าอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงนะ
ออกแบบโลโก้ออกแบบกระปุกออกแบบทุกอย่างแล้วก็สรรพคุณที่เขาต้องการก็คือประโยชน์ที่จะได้กับลูกค้าจริงๆเนี่ยคืออะไรซึ่งมันเยอะมากคือเขียนไปเขียนมาเนี่ยประมาณแบบเกือบร้อยข้อวุ้นบอกไม่ได้ <laughs> มันเยอะเกินไปคือเขาทำไม่ได้นั่นมันยาวิเศษไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาให้ใกล้เคียงที่สุดก็ได้ก็เลยทำออกมาเป็นครีมที่สามารถดูแลผู้หญิงได้ทุกปัญหาเลยจริงๆนะคะทุกคนเนี่ยต้องการผิวเด้งผิวมีคอลลาเจนผิวเด็กผิวที่ได้ออกซิเจนอย่างเต็มที่
คืออยากจะบอกว่าไม่อยากให้ลังเลเจนนี่ว่าผู้หญิงสมัยนี้การดูแลตัวเราเองขั้นพื้นฐานให้ดีที่สุดเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราสวยแล้วเราก็มั่นใจการเผยผิวของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและผิวที่สุขภาพดีจริงๆเนี่ยเจนนี่ว่ามันทำให้เราดูมีเสน่ห์จริงๆอะค่ะ
ทุกคนก็รู้จักเจนนี่ดีอยู่แล้วเนาะว่าเขาเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองดีมากดูแลยังไงให้หน้าเด็กขนาดนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเขาเอาเคล็ดลับทั้งหมดของเขาอะมาให้ทุกคนได้ลองใช้แล้วทำไมจะไม่ใช้กันซึ่งวุ้นเป็นคนหนึ่งอะที่ลองใช้แล้วรู้สึกว่าฉันต้องเด็กเหมือนเธอให้ได้แล้ววันนี้มันก็ดีขึ้นจริงๆตั้งแต่เราลองใช้กันคือผิวหน้าทุกคนที่ใช้อะค่ะคนรอบข้างทีมงานของ SEWA ทุกคนคือแบบเนี่ยคือครีมที่ดีมากๆของ SEWA อีกอันหนึ่งที่อยากให้ทุกคนใช้ สำหรับโปรเจกต์ SEWA Golden Ginseng Cream ตัวนี้นะคะวุ้นกับเจนเนี่ยตั้งใจทำมากๆและอยากให้ทุกคนได้ลองใช้อยากให้ทุกคนได้มีผิวดีแล้วก็ผิวเด็กไปกับเราค่ะ
อยากจะบอกนะคะว่าเจนนี่กับวุ้นเองเนี่ยตั้งใจที่จะทำ SEWA Golden Ginseng Cream ออกมาให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะ ฝากด้วยนะคะ